พวงกุญแจละ นั่นนะ
สนุกกันแล้วนะครับ ฉลากพาโชคของเราก็ แฟนๆเยอะนะครับเต็มร้านนะครับ ตุ๊กตาก็สวยคนขาย ฉลากก็สวยนะครับ
มีปะ
ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับฉลากพาโชค
พวกใจยัง
สามตัวสิบบาทเจ็ดตัวยี่สิบ
เก้าสองหนึ่งกับหยัง แปดหกแปดเก้า
เดินเข้า มาเชิญเลยนะครับซื้อบัตรได้เลยครับซื้อบัตรได้เลย
อีหยังนะล่ะ
ตอนนี้ ด้านในกำลังมันกำลังม่วนกำลังสนุกนะครับ
โอ้
เข้าไปนั่งดื่มเบียร์เย็นๆด้านในนะครับเงินสดเชิญเลยครับห้องจำหน่ายขายบัตรเงินสดนะครับ
อีหยัง
สแกน ทางนี้นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับคนละหนึ่งร้อยหกสิบบาทราคาเดิมนะครับ
ผู้นี้นะเอ้ย ที่บ่ละ <laughs>
สิมาหาไปศึกษาตะวัน ไม่อร่อยขี้จะเพิ่งจะไปกินของกินหนักนะขี้ปกติเนี่ยนะ
อ๋อขี่ม้าหมุนอยู่บ้านนะ
นี่นะปวดหัวขอไปได้ไหม
บ่ปวดดอก
คนละเส้นคนละเส้น นะโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะคุณโยมนะ
ไป
ไม่มีบ่อยๆมีที่วัดหลักสามนะมีที่วัดหลักสามแห่งเดียวเท่านั้นร่วมกันเป็นเจ้าภาพหูชื่นใจนะอาตมาก็
ไปเฮ็ดบุญ ถุงละสามสิบ
มางานแรกนี่แหละนะได้มา เห็นญาติโยมได้มาถวายไหวกันนะถวายไหวทำสาแหลกลูกนิมิตรับเลยคุณโยมคนละเส้นคนละเส้น ยาวมีโชคมีลาภมีการงานพื้นฐานนะ จะได้แน่นหนา
อันนี้ห้าสิบบาท
ก็ขอให้รวยขอให้รวย
ตัวนั้นแหละงาม
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคุณโยมเนาะ โยมเนาะ มาฉลองศรัทธากันคนละเส้นคนละเส้นนะจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวความรักจะได้เหนียวแน่นเหมือนหวายนะใครมีคู่ชีวิตอยู่แล้วน้องอยากให้ชีวิตคู่เราเนี่ยออยู่ด้วยกันแบบเหนียวแน่นเลยมาเป็นเจ้าภาพถวายหวายเพราะหวายนี่มันเหนียวคุณโยมนะคุณโยมดึงดูสิมันไม่ขาดนะเหนียว
ซื้อเอาของว่าเนาะ ง่ายกว่า สามสิบตังค์เลย
<laughs> ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะคุณโยมนะผูกผ้าสามสีกันก่อนเนอะปิดโลกนิมิตครบนะทั้งร้อยสิบเจ็ดโลกแล้วแต่ไม่ได้ผูกผ้าสามสีใบเสมาเนี่ยนะเสียดายเลยนะเสียดายเลยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาส โอ้โห ไอ้สองขนอนี่มายังไงเนี่ย คุณโยมเอามันเอามันออกไป นะอ้าวมาด้านนี้เลยคุณโยม เออกระเป๋าสตางค์ใครล่วงเนาะยังไม่มีใครมารับนะดูกระเป๋าสตางค์ของตัวเองด้วยเนอะนะล่วงตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะมีจตุปัจจัยมีกระตังในกระเป๋าตังค์กี่บาทไม่รู้นะถ้ามารับแล้วจะต้องบอกจำนวนด้วยนะใครทำกระเป๋าตังค์ล่วงเอาไว้นะคุณโยมเก็บได้เอามาให้ประกาศตั้งแต่หัวค่ำนะใครที่ยังไม่ได้อันนี้ไปถวายหลวงพ่อเนาะโยมแม่มาด้วยนะโยมแม่มาด้วยมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเออถวายพร้อมกันเลยโยมน้องด้วยเอานี่ทางด้านนี้เลยโยมพี่โยมน้องมาตั้งจิตอธิษฐานเลยนะขอให้มีชีวิตที่ยืนยาวสุขภาพแข็งแรงนะตั้งใจตั้งจิตตั้งใจถวายก็หลวงพ่อเลยเนาะอ่าแล้วก็รับวัตถุมงคลหนึ่งร้อยบาทนี่รับเหรียญด้วยหากสิบบาทยี่สิบบาทก็จะมีวัตถุมงคลไว้ให้เป็นที่ระลึกนะให้เป็นที่ระลึกเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสถวายกับหลวงพ่อกับมือเลยเนี่ยนะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยบางคนบางท่านไม่รู้หรอกก็ว่าหวายมันเป็นยังไงนะต้นหวายเป็นยังไงนี่แน่นะต้นหวาย อาจจะหมดเนาะ อันนี้ให้แม่ออก อ่าคนละเส้นคนละเส้นตามกำลังศรัทธาในคุณโยมนะเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตไม่เป็นไรนะเรามาเป็นเจ้าภาพถวายหวาย ทำเสรียงเขาเรียกอะไรเนาะสาแหลกเนาะทำสาแหลกทองลูกนิมิตนี่ทางด้านนี้เลยคุณโยมนะคนละเส้นคนละเส้นเป็นเจ้าภาพนะตั้งจิตตั้งใจขอให้ชีวิตยืนยาวเหมือนเส้นหวายนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอ่าอย่างหนึ่งประการใดก็ระวัง ทิ่มตากันด้วยนะนี่เลยมาแล้วเศรษฐีใจบุญในทุนใจดี นะแต่ละท่านมาก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคนละเส้นเลยนะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเรามีปัจจัยน้อยเราก็ทำน้อยเรามีปัจจัยมากก็ตามกำ